เก็บเห็ดเก็บเห็ด เห็ดนะพี่น้องเอ้ยเห็ดมันปูจ้ะ คันออกก็ออกหลายหลาย ปีได้บ่มีก็โอ้ยหากันมาสั่น ปีได้มีนี่ หลายก็ดอจ้ะ ปีแทบจะบ่มีกินเลย มันอยู่ใต้หญ้า ดอกงามงามพี่น้อง โอ้ มดก็หลาย ก็หน้าก็หลังพี่น้องเอ้ย อยากได้นะเบิ่งเพิ่นอยู่ใต้หญ้าหมด หักเบิดเลยนี่ ขึ้น กำลัง มีอีกจ้ะนี่ โอ้ หลายเนาะ ถังก็เอาไว้อัน ข้างล่าง บ่ได้เอาขึ้นมา มันเป็นอยู่ทางโน้นเนาะก็เลยย่างขึ้นมาเบิ่ง ข้างล่างก็บ่ได้ตัดออกเดี๋ยวเอาถัง ก็อัน ถุงไว้ข้างล่าง อัน ตะกร้าเห็ดก็ลืมพี่น้องเอ้ยฟ้าวหลาย <laughs> ลืมตะกร้าเห็ดบ่มีอันได้ใส่อันตะกร้ามาเก็บเห็ด ดอกเน่าแล้ว